ที่เราจะมีเงินล้านนั้น สิ่งที่มันสามารถทำให้เรามีเงินล้านได้แน่นอนค่ะ เบสิกที่คุณจะต้องรู้เลย การที่คุณจะมีเงินล้าน คุณจะต้องเป็นคนที่มีพลังบวกพลังงานสูง อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในข้อที่หนึ่งทำไมต้องมีพลังงานบวกพลังงานสูง เพราะคุณจะต้องเจอแรงต้านต่างๆ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนข้างบ้านครอบครัวยายคนนั้นตาคนนี้นะคะ เออทำลายทำลาย มันจะมีแต่คนมาทำลายความฝันและความเป็นไปได้ของคุณในตอนที่คุณกำลังเริ่มต้นสร้าง ถ้าคุณไม่มีพลังงานบวก ถ้าคุณไม่มีโอ้โห ทัศนคติเชิงบวก หรือว่าพลังงานสูงที่จะตั้งใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆนะ โดนล้มตั้งแต่กระดานหนึ่งแล้วนะคะ กระดานหนึ่งก็ไม่ผ่านด่านแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีพลังงานสูง พลังงานสูงในเป้าหมายของตัวเองนะอะพลังงานสูงในเป้าหมายของตัวเอง และมีพลังงานบวกมากๆ ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้ไปข้ออื่นไม่ได้เลย รับเงินล้านไม่ได้นะคะ เงินล้านไม่อยู่กับคนพลังงานต่ำนะ พลังงานต่ำคือคนที่ไม่มีเป้าหมาย เลื่อนลอย ก็อยากนะ ความอยากกับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันตรงกันข้ามเลยนะคะ ความอยากกับการมีเป้าหมายชัดเจนมันตรงกันข้ามนะลูกนะ ปีนี้ใครอยากมีรถ ปีนี้ใครอยากมีบ้าน ปีนี้ใครอยากมีเงินเก็บ ถ้าเป้าหมายเราไม่ชัด เราแค่อยากปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่เสียเวลาเฉยๆเป้าหมายเราต้องใหญ่ต้องชัดเจน เป้าหมายใหญ่ชัดเจนนะคะ เชื่อมั่นน่ะว่าสิ่งนี้เราจะทำมัน แล้วเรามั่นใจว่าเราทำได้ เรามีพลังงานมากพอพลังงานสูงที่จะทำมัน บวกกับความคิดเชิงบวกโคตร